เจอกันอีกแล้วนะครับกับตามประสาบ่าวอุบลนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอุบลด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
อีพ่อเป็นเป็นหยังก่อกับหลวงปู่มั่น
เป็นหลานเป็นน้องก็แม่น
เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นลูกพี่ลูกน้องบ่
แม่น
โอ้อีพ่อจักปีละครับ
แปดเจ็ด
แปดสิบเจ็ดปีเออว่ายังยังแข็งแข็งแรงอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
เออแปดสิบเจ็ดปีอีพ่อชื่อหยังครับ
พระเยซู
พ่อสู้ นะ
คำโพ
คำโพ
ครับ
โอ้อันคืออันนี้เป็นบ้านเกิดของหลวงปู่มั่น
ตัวนี้ตัวนี้บ่อนเพิ่นเกิด
ตรงนี้นี่คือบ้านเพิ่นเกิดเลย
แม่น แต่ว่าพอบ่เห็นบ่ทันเด้
อ่ะ
เพิ่นหนีก่อน
เพิ่นหนีก่อนเพิ่นไปเพิ่นไปอันไปบวชก่อนบ่
แม่น
โอ้
บ่แม่นเฮือนพ่อแม่เพิ่นว่าว่าตูบ
ตูบ
มุงหญ้าพื้นฟ้าเข้านั่น
อ่าสมัยสมัยแต่ก่อนมันสิเป็นเป็นตูบเป็นกระท่อมน้อยๆเนาะ
เออฟ้ากระตอง แม่น
มุงหญ้าคา
แม่น
อ่า โอ้โอ้โอ้
บ่แม่นเฮือนรักฟ้าใจ
อันนี้คือ อันนี้จะเป็นตูบอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่เป็นเฮ็ดเป็นอนุสรณ์นะครับ
เออ อันนั้น
อ่า
กับหลวงพ่อแดงวัดบูรพามุ่งบนเฮาน่ะมาเฮ็ดหลังนี่
อืม
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงนี่เป็นลูกศิษย์เพิ่นบ่ครับหรือจังได
ก็สิแม่นแต่ว่า
โอ้ครับ
เพิ่นมาเห็นโอ้ยเฮ็ดจั่งใด แขกไปไทมาครูบาโอ้ยหลวงพ่อไทบ้านบ่มีเงินมีทอง
อ่า ครับ
ก็เพิ่นก็เลยเฮ็ดเสมาไว้เป็นอนุรักษ์ว่าเพิ่นเกิด
อืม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 
น้องเพิ่นก็ตายอยู่นี่หกน้องแปดคนผู้หญิงเบิด
น้องนี่คือเสียชีวิตอยู่นี่เบิดเลย
แม่นพ่อก็ตายอยู่นี่
อยู่ตรงนี้อ่ะซ้ำกะง่ายๆว่าบ้านเพื่อนน่ะล่ะอ่าเสียชีวิตอยู่บ้านนี่เพิ่งเบิดเลย
พ่อเออ แม่น แม่น
อ่าแต่นี่
พ่อตายแล้วจะไปได้สิเพิ่นบวชนี่อยู่วัดนี่
โอ้
แม่สิผู้ผู้อยู่นำแม่เหลือน้องสองคนสามกับแม่
อ่า
แม่ขอให้สิมาอยู่นำแม
ไอ้สิก่ คือหลวงปู่มั่นนี่ไปบวชแล้ว แต่ว่าแม่นี่ให้สิกมา
บวชนั่นเพิ่นอายุยี่สิบสามไปบวชวัดเรียบมุ่งบน
โอ้อายุยี่สิบสามนี่จังไปบวชอยู่วัดเรียบ
แม่นแต่กลับมาปฏิบัติอยู่ผู้โลน
ครับ โอ้ครับครับ
อยู่ผู้โลนหาพรรษา
อยู่วัดวัดผู้โลน
วัดผู้โลน
อ่าวัดผู้โลนนี่หาพรรษา
แม่นลงจากผู้โลนก็มาเอาน้องสองคนนี่ สามกับแม่นี่ก็ธุดงค์ไปเลย
อืม โอ้เอาเอาอันครอบครัวเอาง่ายๆว่าเอาครอบครัว
แม่
ธุดงค์ไปนำกันนำเพิ่น
แม่
โอ้
แม่เพิ่นก็ได้สั่งให้ละสาวเด้อที่ดินบ้านนี้
โอ้ก็เลย
กับหน้า
ก็เลยบ้านหลังเนี่ยก็เลยมอบให้น้องสาว
แม่น
โอ้ครับเออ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 
ให้ละสาวเอา
อ่า
ที่ดินบ้านนี่กับหน้า
ครับผม
มาเสียไปน้ำเบิด
อ่า
ไปสั่งกันไว้สั้น
สั่งกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าซั่นซะ
ครับ
อ่าแล้วบัดนี้อัน อันน้องเพิ่นกับแม่เพิ่นไปอยู่ทางไหนสันนิพ่อบัด
แม่กับน้องไปนำจักตายไสของตะกี้บ่มีการสื่อสารรถก็บ่มี
โอ
มีแต่ย่างกับย่างตายไสได้ก็แล้ว
้ ก็คือบ่ฮู้ข่าวเลย
บ่บ่ครูบาอาจารย์บ่ได้ข่าวบ่มีว่าแม่อยู่หั้นอยู่นี่ตายอยู่หั้นอยู่นี่มิดจ้อย
อ่า แนวแล้วบัดนี้พ่อเพิ่นไปธุดงค์แล้วเพิ่นกลับมาบ่อีพ่อ
บ่บ่บ่ได้กลับ
บ่กลับมาอีกมาเลย
บ่ได้กลับเลย
บ่กลับมาอีกเลย
บ่ได้กลับจักเทื่อบ่มีการสื่อสารรถลาก็บ่มี
เออ ครับผม
ย่างกับย่าง
มีแต่ยางครับยาง
ตายไสเพิ่นแต่ของเพิ่นตัดไปแล้วเด้
ครับ
เพิ่นบ่ได้ห่วงว่าเป็นตายอยู่ไสอยู่เป็นจั่งใดอยู่ก็แล้วเพิ่นห่วงแต่ธรรมเพิ่นอย่างเดียวเท่านั้น้
อื ม โอ ห่วงแต่ถ้ำอย่างเดียวเนาะ
เพิ่นบ่ได้ห่วงเป็นตาย
เอาเอาเอา
ได้กินได้อยากได้จะ
ข้างข้างบนนี่เป็นรูปเหมือน
แม่
แต่ก่อนนี่อยู่นี่
เพิ่นอยู่นี่
แต่ก่อนอยู่นี่ครูบาครูบาอาจารย์เพิ่นมาลูกศิษย์เพิ่นมาก็เลยว่าเพิ่นอยู่ต่ำก็เลยเอาขึ้นอยู่เทิง
อ่า แม่ จอเพิ่นถามว่าพ่อใหญ่ดินตัวนี้เว้าราคาให้ฟังแหน่
อ่า
คงสิสิรู้เหมือนอยู่นี่โอ้ยบ่เว้าเดี๋ยวดินดินเพิ่น
อ่า
เนี่ยแต่ครูบาอาจารย์สิเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดโลด
ครับ
คันพ่อใหญ่ว่าซั่นครูบาอาจารย์สิมาเฮ็ดเพิ่นก็ได้มาเฮ็ด
อืมอืม
แต่ว่าเฮ็ดเพิ่นบ่จ้างสร้างมีแต่ครูบาอาจารย์เฮ็ดเป็นเรื่อง
อืม โอ้เพิ่นครูบามาเฮ็ดเองเลย
แม่น เพิ่นซื้อแต่อุปกรณ์แต่ไม้แต่ตอก
เออ เออเออเออ
เฮ็ดเพิ่นเองเบิดเฮ็ดเองเบิด
ครับผม
วัดเตางอยวัดถ้ำโพง
วัดไอ้ทางทางวัดเตาง่อยทางวัดถ้ำโพนเพิ่นมาเฮ็ด
แม่น
โอ้
อืม
ครับครับครับเอาเอาเอา อันนี้คือเป็นใบเสมาเนาะเฮ็ดเป็นไว้
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ถามพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหาจั่งใดนี่
อ่า
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่เว้าว่าเบิดเท่านั้นเท่านี้บ่ได้ว่า
เออเพิ่นบ่ได้สนใจ
อืม
เพิ่นบ่ได้สนใจว่าเฮ็ดจักบาทจักบาทคือเฮ็ดคือเฮ็ด โอ้ อืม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  แต่ว่าเป็น เป็นบ้านเป็นเป็นไม้ไม้สักบ่อีพ่อหรือไม้อิหยัง น่าจะเป็นไม้สักเนาะพ่อเนาะ
ไป
ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิง นะไปอ่า กราบรูปกัน คือญาติพี่น้องก็อยู่นี่เบิดบ่ ญาติพี่น้องเพิ่น เนี่ย เหลือสองคนเหลือผู้ใดแน่ เนี่ย แต่ว่าหันเหลือสองคน อ๋อ ครับครับครับ ว่าขึ้นได้บ่นี่ ฮะ อืม
สาธุ
ครับ
ว่าหลวงปู่นำ
โอ้จังได๋หลวงปู่นำเนาะพ่อเนาะ มามาอีพ่อมา มานั่งนำกันพี่
เอาไก่บ่ อ้าว คือเป็นวิดีโอ
เอาจะเป็นดู
กดรูปตรงไหน
ภาพนะ
อืม
อันนี้เพิ่นสร้างในดนปานใดล่ะอีพ่อ
เพิ่นได้ปีห้าเจ็ด
เฮ็ด
ก็ได้สิบปี
เฮ็ดปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
ได้ครบสิบปีล่ะ
เออสิบสิบกว่าปีแล้ว
โอ้แต่ว่าอ่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาทุกปีแม่นบ่ครับ
มามาครูบาอาจารย์นี่บ่ขาดจัง
อืม
เมื่อวานก็มาแต่สกล มาแต่ขอนแก่นพวกครูบาอาจารย์
ครับ
บ่ได้ขาดจักมื้อครูบาอาจารย์
มาทุกมื้อเลย
แม่น
เออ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  เอองามเนาะงามงามเย็นดี นะครับ ครับผมกะนี่แหละครับนี่คือ
เด้อไปเทิงเด้อ
อ่าอนุสรณ์นะครับ หรือบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นนะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่ อ่าตำบลบ้านบ้านอิหยังนี่พ่อ
ฮะ
บ้านอิหยังนี่ครับ
บ้านคำบง
บ้านคำบง
อืมตะกี้ตำบลสงตะกี้ตำบลโขงเจียม
อ่า
เดี๋ยวนี้ตำบลสงย่าง
ตำบลสงย่าง
อำเภอศรีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่
จังหวัดอุบลเนาะ
จังหวัดอุบล นะครับนะผู้ใดอยากมานะครับอ่ามาได้นะครับเด้อ
เออ เออ
อ่า
<laughs>
มาได้มากราบมาไหว้หลวงปู่นะครับก็จะมีด้านล่างก็จะเป็นอ่า เขาเอิ้นอีหยังอยู่บ่ใบเสมาบ่
แม่
อ่ามีใบเสมานั่นตรงใบเสมานั่นคือเป็นหมองที่เพิ่นเกิดเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ของเพิ่น
เออ เออเป็นกระต๊อบ
อ่าแต่ก่อนเป็นกระต๊อบนะครับนี่ที่เอามาเห็นกันนี่คือเฮ็ดใหม่นะครับอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาเฮ็ดใหม่นะครับ
เออ เออ
อ่าตรงนี้ที่เฮานั่งนี่นะครับเป็นกุฏิที่ว่าสร้างใหม่เป็นศาลาขึ้นเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับนะอ่าทางครูบาอาจารย์ทั้งอ่า
อืม
ทั้งวัดเตาง่อยทั้งวัดทำผู้
ทำโพง
อ่าทำพุ่งนะครับเพิ่นมาสร้างให้นะครับอ่างามครับหลักใหญ่ครับนะครับอ่าอันนี้คือก็จะมีด้านบนก็จะมี อ่ารูปของรูปเหมือนนะครับหลวงปู่นะครับอ่าเป็นรูปเหมือนแล้วก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งเนาะพอเนาะ
เออ
อ่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่นะครับนะอ่าด้านข้างเพิ่นก็จะเป็นหลวงปู่ชานะครับ
อืม
เน้นบ่ครับหลวงปู่หมันคือกันบ่พี่พ่อ
แม่น
อ่าหลวงปู่หมันคือกัน
แม่น
ผมนึกว่าเป็นรูปหลวงปู่ชาตอนแรก
มันมันเอามาคนละบอน
โอ้เอามาคนละบอล
เออ
เออเออ
ลูกยืนนี่เพิ่นแล้วศาลานี่เพิ่นเอาลงรอมารอคำนี้ ลงรอชลบุรี
โอ้รอกับอยู่กับนี่เลย
แม่นแล้วเขาให้ชมอยู่นี่สองมื้อสองคืน
อืม
เนี่ยแต่เข้าลงเมื่อโรงงานเขาผมเมื่อตกเมื่อแตงอยู่พุ่น
อืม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 
แล้วจึงเอาขึ้นมา
ครับผมครับผม
ค่าลงรอนี่เขาเอาเก้าหมื่นนี่ ลูกยืน
โอ้ เก้าหมื่น
บนอื่นเนี่ยเขาแสนสาม นี่เขาเก้าหมื่นถ้าเขาทำบุญนำ
อ่า โอ้ก็ทำบุญนำอ่าก็เลยลดราคาลง
ครับติดตามชมในอี
นะครับลดราคาลงให้นะครับ
พี ที่สองนะครับ
อ่านั่นละ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหม่องหนึ่งนะครับ
ตามรอย นะครับ ตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ เดี๋ยวอีกหมองหนึ่งผมจะพาไปที่วัดภูหล่นเดี๋ยวผมก็ จะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะติดตาม อี พี ต่อไปครับขอบคุณครับ